สวัสดีนะทุกคนวันนี้ฉันจะมาเล่านิยายเรื่องความหวังที่ริบหรี่ภายใต้ความมืดมิด การครั้งหนึ่งโลกเคยเป็นของมนุษย์ แต่วันหนึ่งสงครามระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์ปะทุขึ้น แวมไพร์แข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์จะต้านไหว ทหารและผู้ใหญ่ล้มตายแทบหมดเหลือเพียงเด็กๆกับมนุษย์ที่ยอมจำนน และเพื่อให้มนุษย์อยู่รอด เด็กๆจำนวนมากถูกเก็บมาเลี้ยงในฐานะทาสเลือด เช้าวันหนึ่งใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนฝึก เด็กหนุ่มผมสีทองนั่งอ่านหนังสือสุขภาพอย่างสงบ เขาชื่อว่าซีเนียล ซีเนียลมองท้องฟ้าแล้วพึมพำเหมือนพูดกับตัวเองว่า ช่างน่าเสียดายจริงที่มนุษย์กับแวมไพร์ไม่อาจลงรอยกันได้ เสียงกริ่งดังขึ้นเขาค่อยๆเดินไปห้องเรียน ในทางเดินเต็มไปด้วยเสียงคุยเสียงหัวเราะเสียงจีบกันวุ่นวาย แต่ซีเนียลไม่สนใจเขาเลือกนั่งริมหน้าต่างเพื่อดูวิว แล้วอาจารย์ก็เริ่มสอน ไม่ใช่วิชาธรรมดาแต่เป็นวิชาความจงรักภักดีต่อแวมไพร์ อาจารย์ถามว่าใครเกลียดแวมไพร์บ้าง ไม่มีใครกล้ายกมือ เพราะทุกคนรู้ดีแค่คิดต่อต้านก็อาจถูกกำจัด ในห้องนั้นเอง มีเด็กหนุ่มผมสีน้ำเงินคนหนึ่งนั่งแอบมองซีเนียล เขาชื่อว่าไฮแรน พอซีเนียลหันไปเห็นไฮแรนก็รีบหลบตาหน้าแดงด้วยความเขิน เหมือนแค่ถูกมองกลับก็ทำให้หัวใจสั่นแล้ว ช่วงพักไฮเรนหยิบสมุดวาดรูปออกมาวาดดอกไม้เงียบๆ แต่ยังไม่ทันเสร็จพวกเด็กเกเรก็มาหาเรื่อง วาดอะไรเอาวะขอดูหน่อย ไฮเรนส่งให้ดูด้วยความหวังดี แต่คำตอบที่ได้กลับเป็นความใจร้าย ไม่เห็นสวยเลย พวกนั้นแย่งกระดาษฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตา จากนั้นก็ซ้อมไฮเรนจนล้มแล้วหัวเราะเยาะไฮเรนพยายามกลั้นน้ำตามือสั่นเหมือนอยากหายไปจากโลก และในตอนนั้นเองซีเนียลเดินเข้ามา เขาขู่จะไปบอกครูประภัย แค่ได้ยินชื่อนี้พวกเกเรก็หน้าซีดแล้วรีบหนีไปทันที ซีเนียลไม่ได้ช่วยด้วยกำลัง แต่ช่วยด้วยความกล้าและความเมตตา เขายื่นขนมให้ไฮเรนพร้อมพูดเบาๆ ไม่เป็นไรนะ ไฮเรนจับมือซีเนียลแล้วลุกขึ้น ตั้งแต่วินาทีนั้นพวกเขาเริ่มเดินไปด้วยกัน ตอนเที่ยงไฮเรนนั่งกินข้าวคนเดียว มองคนอื่นมีเพื่อนมีเสียงหัวเราะ แต่เขามีแค่จานอาหารกับความเงียบ แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างๆ ขอนั่งด้วยคนสิ คนนั้นคือซีเนียล ซีเนียลชวนคุยธรรมดาธรรมดาถามว่าอาหารอร่อยไหม และหยิบขนมจากกระเป๋ากางเกงออกมาให้ ลูกอมหมากฝรั่งโอริโอ ไฮเรนตะลึง เพราะขนมพวกนี้ในสวนฝึกแทบหาไม่ได้ นายไปเอามาจากไหนเยอะขนาดนี้ ซีเนียลยิ้ม เป็นความลับนะ บ่ายวันเดียวกันเป็นคาบพละ บรรยากาศที่ควรสดใสกลับกดดันเหมือนสนามประหาร ครูสั่งให้วิ่งทดสอบ ซีเนียลวิ่งทันเพื่อนแต่ไฮเรนช้ามากเหนื่อยจนแทบล้ม คำพูดเยาะเย้ยดังรอบตัว ครูยังตะโกนด่าว่าอ่อนแอ ไฮเรนเริ่มเกลียดตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นภาระเป็นคนไร้ค่า แต่ซีเนียลกลับวิ่งช้าลง เพื่อให้ไฮเรนไม่โดดเดี่ยว นายไม่ได้อ่อนแอหรอกนายแค่ยังไม่เก่งเรื่องนี้ และตอนที่ไฮเรนจะล้ม ซีเนียลกอดรั้งไว้ไม่ให้ล้ม เราจะผ่านไปด้วยกันใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว สุดท้ายทั้งสองผ่านเส้นชัยพร้อมกัน แม้ต้องเสียคะแนนแต่ซีเนียลเลือกเพื่อนมากกว่าตัวเลข วันต่อๆมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นขึ้นเรื่อยๆ ช่วยกันทำเวรแม้คนอื่นทิ้งไปหมด มีช่วงหนึ่งของตกจากตู้จะหล่นใส่หัวซีเนียล ไฮเรนรีบเอาตัวเองเข้ารับแทน หน้าของพวกเขาใกล้กันมากจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ไฮเรนพูดเสียงหล่อๆ ไม่เป็นไรนะ ซีเนียลยิ้มหวานตอบ ขอบใจนะ หลังจากนั้นศูนย์ฝึกประกาศข่าวสำคัญ อาทิตย์หน้าจะมีการสอบ และผลสอบจะตัดสินว่าเด็กแต่ละคนต้องไปอยู่กับแวมไพร์ตนไหน นั่นแปลว่า ถ้าคะแนนไม่พอ ซีเนียลกับไฮเรนอาจถูกแยกจากกันตลอดไป ไฮเรนกังวลจนแทบหายใจไม่ออก เขาบอกว่าเขาเรียนไม่เก่งกลัวทำไม่ได้ แต่ซีเนียลพูดเรียบๆเหมือนเป็นเรื่องแน่นอน ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยติวให้ และแล้วพวกเขาก็ต้องเจอกฎเหล็กของศูนย์ฝึก ครูประภัยผู้คุมระเบียบโหดที่สุด ใครผิดระเบียบโดนตีทันที ซีเนียลถูกลากออกไปเพราะผมสีทองผิดระเบียบ ทั้งที่เป็นสีผมโดยกำเนิดครูก็ไม่สน ไฮเรนไม่ทนเขายกมือขึ้น ครูครับเดี๋ยวผมโดนแทนเอง เขาโดนตีแทนซีเนียล เจ็บจนขึ้นรอยแต่เขากัดฟันทน เพราะเขาทนเห็นซีเนียลเจ็บไม่ได้ ต่อจากนั้นทั้งสองเริ่มติวกันที่ห้องสมุด ซีเนียลอ่านสุขภาพกับสมุนไพร ไฮเรนอ่านสัตว์โลกแต่สายตากลับเผลอมองหน้าซีเนียลมากกว่าหนังสือ ไฮเรนเผลอหลุดปากชม นายหล่อมาก ซีเนียลหัวเราะเบาๆแล้วตอบ นายก็หล่อเหมือนกัน คำพูดสั้นๆแต่ทำให้ไฮเรนหน้าแดงจนทำอะไรไม่ถูก ตอนเย็นมีงานพบปะกับแวมไพร์ วาเลนไทน์พูดถึงอนาคตอย่างโหดร้าย ไฮเรนสั่นหายใจไม่ออก ซีเนียลจับมือ สอนให้หายใจช้าๆ คืนนั้นทั้งสองแอบไปดูดาวตก พูดถึงความฝัน ถึงวันที่โลกเป็นอิสระ ไฮเรนบอกว่า จุดมุ่งหมายตอนนี้ คือสอบให้ได้เท่าซีเนียล เพื่อจะได้อยู่ด้วยกัน ซีเนียลบอกว่า ต่อให้มีลวดหนามขวาง ก็แยกพวกเขาไม่ได้ แต่ความจริงก็ปรากฏ ขนมเหล่านั้น ถูกแลกด้วยเลือดของซีเนียล คืนหนึ่งไฮเรนเห็นเขายอมให้แวมไพร์กัดคอ แลกขนมมากองโต รอยยิ้มของทุกคน เกิดจากเลือดของเขา ซีเนียลบอกว่า แค่อยากเห็นทุกคนยิ้ม เพราะที่นี่มีแต่ความเศร้า แต่ไฮเรนไม่อยากให้เขาเจ็บ พูดด้วยความห่วง ว่าอย่าลืมดูแลตัวเอง เวลาผ่านไป ใกล้วันสอบ ไฮเรนเครียดจนกินไม่ลง แต่ซีเนียลยังคงติวให้ทุกคน เป็นเหมือนแสงสว่างของศูนย์ฝึก และในที่สุด วันสอบก็มาถึง ทุกอย่างจะถูกตัดสิน ตรงนี้เอง ซีเนียลกับไฮแรน จะได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ ติดตามตอนต่อไป